คุณผู้ชมครับแต่ในท่ามกลางที่ทุกคนกำลังช่วยเหลือกันเต็มที่มันก็มีลุงคนหนึ่งที่ตอนนี้ดังเหลือเกินเนี่ยนะฮะตอนแรกไม่ได้ตามข่าวนะเพราะมวยแต่ไปตามเรื่องของการช่วยเหลือผู้ที่ติดอยู่ในตึกลุงสมนิดเนี่ยดันเดินมาแล้วเหมือนกับแกนั่งแบบนั่งเหมือนกับนั่งเสียใจเอาภาพเมื่อวานก่อนนะนี่แล้วแกก็ร้องไห้ถูกไหมแกบอกว่าแกมาตามหาเมียเมียแกชื่อว่ากรวิภาท้องสี่เดือนทำงานเป็นเสมือนเสมียนโซนออฟฟิศชั้นสี่แล้วขอเสียงเมื่อวานก่อนนะเพราะอยากจะย้อนเสียงให้ฟังขณะที่เกิดเหตุเมียบอกว่าตึกสั่นหลังจากนั้นติดต่อไม่ได้เลยจึงมานั่งตามหาจิตใจมันย่ำแย่มากผมนอนก็ไม่ได้เลยเนี่ยนะแต่มันยังมีความหวังว่าเมียเนี่ยคงจะยังมีชีวิตอยู่ย้ำประโยคคือเมียท้องสี่เดือนไอ้ที่พีคคือตรงนี้แหละคุณผู้ชมฮะหลายท่านคงรู้แล้วว่าลุงพูดไม่จริงแต่อยากจะให้ดูเนี่ยเนี่ยไอ้ป้ายเนี่ยป้ายแสบเลยฮะพอลุงแชร์ลุงชูป้ายน้องขึ้นมาไปเป็นบัตรพนักงาน
ค่ะ
คุณผู้ชมครับปรากฏว่าน้องดันเห็นเดี๋ยวค่อยบอกว่าน้องตัวจริงว่ายังไงแต่ลุงเล่นบทได้โคตรเนียน ลุงมิตรชื่ออะไรอะแย้งเลยสิเออนิดเออเราก็เรียกลุงมิตรลุงมิตรลุงนิดขออภัยลุงนิดแกร้องไห้ได้แบบเนียนโคตรไหนลองฟังลุงนิดย้อนเสียงลุงก่อนนะเมื่อวาน
สมนิด
นะใช่ไหม
ยังไม่เห็นเลยครับแล้วมีพี่เขาคนเนี่ยเห็นโครงลิฟต์เนี่ยแฟนพี่เขาขับลิฟต์นี่กันยังหาไม่เห็น
ครับ
ที่ขับลิฟต์อะ
ครับผม
ชั้นสามสิบเก้าเห็นในโครงลิฟต์แต่เห็นเนี่ยกระเป๋าแล้วก็บัตรประชาชนแต่ร่างอะยังหาไม่เห็นเหมือนกัน
ตอนนั้นแฟนพี่ทำงานอยู่ที่ชั้นไหนครับ
ชั้นสี่ครับ
ชั้นสี่
โซนออฟฟิศ store อยู่ข้างล่างและข้างหน้า
อ่า
แฟนผมอยู่ชั้นสี่ทำโซนออฟฟิศชั้นสี่ผมอยู่ที่ฝั่งเซ็นทรัลซอยหนึ่ง
ครับ
ซึ่งตึกนั้นก็ตึกเอ็มอ่ะอันนั้นเนี่ยแทงน้ำระเบิดเหมือนกัน
อ่า
วันเดียวกัน
คนเดียวกัน
วันเดียวกัน
ในช่วงเวลาเดียวกันไหมครับ
ใช่ครับอันนั้นแทงน้ำระเบิดเหมือนกัน ตึกตรงห้าแยกลาดพร้าวตึกเอ็มครับตึกสิงห์นั่นแหละอันนั้นแทงน้ำระเบิดผมมาเห็นอีกทีตึกนี้หายไปแล้ว
เออ
ซึ่งแฟนผมโทรบอกว่าพี่ตึกมันสั่นก็หายไปเลย
แล้ว
ใช่กำลังจะไปกินข้าว พี่ตึกมันสั่นแล้วก็หายไปเลยที่ที่ที่นู่นก็
คุณผู้ชมครับปรากฏว่าพอลุงแกโชว์รูปเมียแกท้องสี่เดือนกลับมาตรงนี้ เอางี้เดี๋ยวขอตัดไปภาพน้องกรวิภาก่อนล่าสุดสน.บางซื่อในนามบัตรพนักงานที่ลุงชูชูขึ้นมาน้องกรวิภาสอนบุปผาไปโรงพักวันนี้ต้องเปิดหน้าน้องนะ
ค่ะ ค่ะ
อุ้ยสวยนะ ใช่ไหมคนนี้ใช่ไหม
สวยเลยคนนี้ค่ะ
นี่ฮะแหม ท้องสี่เดือนเป็นเมียลุง คุณผู้ชมวันนี้อยากให้ฟังกรวิภาตอบได้แบบแสบสันมากบอกลุงลุงอายุขนาดนี้นะหนูเนี่ยอายุยี่สิบห้าหนูคงไม่เอาลุงทำสามีหรอกถึงแม้หนูจะไม่สวยแต่หนูก็เลือกนะ
เออ
ล่าสุดน้องยังบอกอีกว่าต่อก่อนคืออย่างนี้น้องก็สงสัยบัตรที่ตะลุงเนี่ยไปเอามาโชว์เม
ค่ะ
มันมายังไงอะ
คือเขาบอกว่าจริงๆมันเป็นบัตรพนักงานที่เขาทำงานเป็นพนักงานพาร์ทไทม์ที่ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งแถวพระรามเก้าแล้วลาออกพอลาออกก็คืนบัตรให้กับทางห้างไป แล้วก็ไม่รู้ลุงเนี่ยไปได้บัตรนี้มาได้ยังไงเพราะปัจจุบันเขามาทำงานที่บริษัทผลิตและจำหน่ายเสื้อผ้านักกอล์ฟพอเห็นบัตรพนักงานอันเก่าของตัวเองในข่าวช่วงเที่ยงที่ลุงสมนิดแกเอาไปอ้างก็เลยบอกว่าเฮ้ยมันเกี่ยวอะไรกับฉันแบบนี้ฉันก็เสื่อมเสียสิ
เออ
นี่ก็เลย
แล้วน้องไม่ได้มีสามีไม่ได้ท้องใช่ไหม
ใช่
ดันไปบอกน้องท้องสี่เดือน
ใช่ค่ะ
นี่น้องเลยบอกว่าถึงไม่สวยหนูก็เลือกลุงอายุเท่าไหร่แล้วทำไมถึงทำแบบนี้น้องแจ้งข้อหาด้วยใช่ไหม
ใช่เพราะว่าเพราะว่าทำให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นโทรศัพท์ไปแจ้งคุณแม่น้องบอกแม่ลูกสาวแม่เสียชีวิตแล้วแม่ตกใจจนเป็นลมค่ะหลังจากได้ทราบข่าวเขาก็เลยแบบโอ้โหทำขนาดนี้แม่เขาเกิดเป็นอะไรไปเขาก็เลยมาแจ้งความนี่แหละค่ะ
เออ ตายแล้ว แม่ นี่ โคตรแสบเลยเอาฟังเสียงน้องให้สัมภาษณ์ก่อน
คือบัตรนะคะเคยทำงานจริงค่ะที่เซ็นทรัลพระรามเก้าเมื่อประมาณอายุสิบเก้าค่ะตอนเป็นพาร์ทไทม์แล้วทีนี้ลาออกค่ะตอนโควิดก็เลยต้องคืนทรัพย์สินให้กับบริษัท บริษัทหนึ่งแต่ก็เลยไม่รู้ว่าบัตรนั้นนะคะไปอยู่ที่คุณลุงได้ยังไงค่ะไม่เคยเจอค่ะไม่รู้จักด้วยว่าคุณลุงเขาคือใคร มาแอบอ้างได้ยังไงเพราะว่าทราบเรื่องเมื่อเช้าอะค่ะเพื่อนโทรมาบอกเหมือนกันไม่รู้ว่า องค์กรไหนโทรไปแจ้งที่นู่นค่ะแล้วเขาโทรบอกโดยที่ข่าวไม่กรองแล้วทำให้แบบแม่เสียใจมากประมาณนี้ค่ะ
คุณผู้ชมครับนี่คือผู้หญิงตัวจริงในบัตรปรากฏตัวหนูไม่ใช่เป็นเมียลุงหนูไม่ได้ท้องล่าสุดเราไปเจอลุงเมื่อวันนี้ตอนเช้า
ค่ะ
เราบอกลุงลุงมีเมียที่ไหนแกก็ยังชูบัตรอีกนะเอาไหนเปิดภาพตอนแกชูบัตรหน่อยแกยืนยันว่าแกไม่โกหกถูกไหมเอาเล่าหน่อยสิมันเป็นยังไง
ใช่ค่ะ คือลุงแกก็บอกแกไม่ได้กุเรื่องขึ้นมานะแกไม่ได้โกหกค่ะเรื่องนี้เมียแกน่ะอายุยี่สิบห้าตั้งท้องสี่เดือนจริงๆ
เออ นี่
คบกันประมาณ สองสาม ปีแล้วเจอกันที่สถานบันเทิง
เดี๋ยว เดี๋ยวลองขึ้นเพจคู่กับน้องผู้หญิงที่โต้ตะลุงคนนี้หน่อยเนี่ยนะฮะนี่เจอกันที่ไหนนะเม
เจอกันสถานบันเทิงแถวพระรามเก้าเมื่อ สองสาม ปีที่แล้วก่อนหน้านี้ภรรยาทำงานห้างสรรพสินค้าแถวพระรามเก้าตัวเองก็เคยทำงานเป็นคนขับเครนในห้างเดียวกัน
เออ เลยปิ๊งรัก
เออ
เดี๋ยวก่อนนะน้องไม่รู้จักนะลุงนะแล้วลุงไปปิ๊งรักจากที่ไหนแล้วล่าสุดเนี่ยอย่างนี้คือเมื่อวานมีคนเอาเงินมาให้แกเป็นหมื่นนะ
ไม่รู้ ใช่
เออหลายคนบอกเฮ้ยลุงลุงทำแบบนี้ยังไงอะเรียก
ค่ะ
คะแนนสงสารหรือเปล่าลุงบอกเงินหมื่นลุงไม่ได้ใช้ลุงเอาไปคืนแต่แกก็ยังย้ำว่าแกมีเมียจริงเมียคนนี้แหละแล้วเมียท้องด้วยสี่เดือน
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ยังยืนยันครับ
ยังยืนยันเนาะ
ยืนยันครับ
ภรรยาลุงท้องกี่เดือน
สี่ครับ
อันนี้ยืนยันภรรยาภรรยาลุงทำงานตำแหน่งอะไร
อ่าเสมียนของสโตโซนสี่ชั้นสี่โซนสี่เนี่ยชั้นสี่
แล้วชั้นสี่เนี่ยเขาก่อเขาเปิดให้ใช้บริการแล้วเหรอลุง
ยังครับคือเขากำลังทำเป็นส่วนที่ว่าจะอ่าทำเรื่องส่วนสโตนอยู่ข้างล่างใช่ไหม และในส่วนของชั้นสี่เนี่ยมันจะเป็น ที่มันจะทำพวกเอกสารทุกอย่างประมาณเกี่ยวกับของตึกหลังเนี้ย
เอกสารเกี่ยวกับเรื่องการก่อสร้างหรือเรื่องของอะไรครับลุง
ของของก่อสร้างประมาณนั้นแหละ
แต่ลุงยืนยันใช่ไหมว่าเป็นเรื่องจริง
เรื่องจริงครับ
ลุงเห็นในโซเชียลใช่ไหมว่าเขามีการบอกว่า
ว่า
เรื่องทั้งหมดที่อาจลุงพูดมาอาจจะไม่เป็นความจริงด้วยความเคารพลุงเห็นเรื่องนี้ยังครับ
ผมไม่ได้ติดตามแต่ว่าผมก็ยังยืนยันคำเดิมนะทีมที่มาจากหนองบัวลำพูญาติเขาอีกหกร่างยังหาไม่เห็นเหมือนกันที่มาจากศรีบุญเรืองทีมกู้ภัยที่มาจากศรีบุญเรือง
แล้วถามว่า
เขาก็
อืม
จับโป๊ะลุงได้ยังไงอันที่หนึ่งลุงอ้างชื่อนามสกุลปรากฏเจ้าหน้าที่ไปเช็คไม่มีในไซต์งานก่อสร้างลุงบอกว่าเมียเนี่ยบอกว่าตึกสั่นแรงผ่านไปยี่สิบนาทีได้ยินเสียงโครมทางโทรศัพท์ปรากฏว่าตึกที่ถล่มเนี่ยเกิดแผ่นดินไหวไม่ถึงสองนาที
ค่ะ อืม
มันจะสั่นยังไงยี่สิบนาทีเอาล่ะสุดท้ายกลับมาตรงนี้ครับผู้ชมฮะเพื่อไม่ให้เสียเวลาเปิดภาพตอนลุงมิตร
ค่ะ
เออเรียกผิดไม่ท้วงเลยเนี่ยนี่ก็ไม่ท้วงเลยลุงนิด
นิด ลุงนิด <laughs>
ลุงนิดโดนจับเปิดนาทีตอนรวบลุงสมนิดดวงเนตรอายุห้าสิบเอ็ดปีอยากมีเมียเด็กนี่ฮะ โดนแล้วฮะอาอาบาลงหน่อยสิอยากเห็นหน้าลุงชัดๆอาบาลงก่อน
นั่นแหละ ผมไม่ได้หนี ผมอยู่หมอชิตผมรอมณีรัตน์ดวงเนตร ผมรอลูกสาวผม มณีรัตน์ดวงเนตรนาย
โกหกคุณโกหกแต่แรกแล้วคุณโกหกว่าเป็นภรรยาคุณ ไปกองรายการร่วม
นายโอเคนายโอเคไหมครับผมอยู่ตรงนี้ปลอดภัย
มันโอเคแล้วล่ะแต่ว่าคุณต้องมาให้การก่อน
ครับ ก็ผมมันจะมาอยู่แล้วผมยังไม่ได้กินข้าว ผมอยู่ที่หมอชิตผมนั่งอยู่ใต้ต้น ซึ่งผมไม่ได้หนี ผมไม่ได้หนี นาย ลาดผมผมไม่ได้หนี
ไม่หนีก็ไม่หนีเดี๋ยวมาด้วยกัน
ผมไม่ได้หนี นายรู้ตั้งแต่วันแรกแล้วโอเคปลอดภัยแล้วนายนี่หูอื้อหมดแล้ว
ชมครับเขาไปรวบได้ที่ไซต์งานก่อสร้างเอาเพลงกลับไปใหม่อีกรอบตอนโดนลุงโดนจับลุงเหมือนหน้าตาตื่นเหมือนหน้าตาตื่นเนี่ยฮะ ไม่ได้หนีไม่ได้หนี เพราะว่าวันนี้เขาตามหาลุงปรากฏตามยังไงก็ไม่เจอนะฮะจนสุดท้ายตำรวจไปตามรวบล่าสุดเอาตัดภาพไปโรงพักต่อเลยทางด้านของพลตำรวจตรีนพสินภูลสวัสดิ์ท่านรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลสอบปากคำลุงมิตรเนี่ยนะฮะโดยเบื้องต้นเห็นบอกร้องไห้เหรอ อุ้ยตายแล้วน่าสงสาร เดี๋ยวก่อนเมียมาไหม
ทุกคน
เมียไม่ไม่มี
นี่ไหนไหนมีเสียงไหมมีมีเปิดขึ้นมาเปิดขึ้นมา
ที่ว่าหาว่าผมขอโทษโทษนะขอโทษทุกคนทุกสื่อทุกเพจที่ผมขอโทษแต่ผมก็ยังให้เพจที่ว่าหาว่าผมไป ชอบโกงไปเอาเงินหมื่นหมื่นหมื่นเนี่ย พี่ดูตามเพจตามข่าวผมไม่เคยขอผมไม่เคยขอร้อง
ไม่เขาที่ไม่ได้ขอร้องเขาประชาชนเนี่ยเขาสงสารนึกว่าเป็นเรื่องจริงที่ลุงพูด
ครับ ครับ ครับใช่
นะเขามีน้ำใจที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนอยู่แล้ว
ใช่ ถูก
ช่วยเหลือญาติพี่น้องด้วยนะที่ผู้สูญเสียนี่คือน้ำใจของพี่น้องประชาชนคนไทยแต่ลุงเนตนะไปเล่นกับความรู้สึกของพี่น้องประชาชนเข้าใจความหมายไหม
ครับ ผมไม่มีเพจไม่มีครับนาย
เออ
ผมฟังนายก่อน
ไปพูดเรื่องไม่จริงถูกไหม ไปกูเรื่องขึ้นมา
ผมไม่ได้กู
นะยอมรับผิดใช่ไหม
ครับ
เอ แต่ขอโทษพี่น้องประชาชนยังไงเนี่ยนะ
ก็ก็ก็ตามที่บอกไปตามนั้นนะครับ
เหรอ
ก็คือตามนั้น
ได้เคยบวชเรียนมาก่อนหรือเปล่าเนี่ย
บวชครับ
จะไปบวชเนี่ยเคยบวชมาแล้วยัง
บวชนะครับ
แล้วครั้งนี้
วัดวังงิ้ว
แล้วครั้งนี้จะบวชให้
ใช่ผมจะอยากขอโทษพี่เขาผมจะบวชให้ด้วยเป็นเคสนี้ ผมไม่อยาก ผมบวชที่วัดวังงิ้ว ชื่อผมสมนิตนึงเนตรทุติธรรมโมคือจิตผู้ประเสริฐถ้าแปลเป็นภาษาบาลี ผมบวชจริงผมบวชมาแล้ว ที่วัดวังงิ้ว
ก็ทางผู้เสียหายก็ประสงค์ดำเนินคดีตามกฎหมายนะครับ เดี๋ยวก็ทางพนักงานสอบสอบความไม่เรียบร้อยนะ
ผมไม่ได้ มีเจตนาแล้วสื่อมาถามผมผมผมบอก ผมไม่ได้ว่าผมอยากตาม
ประวัติประวัติลงปีสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
ขอโทษคน
ชมครับนามสกุลแปลว่าอะไรนะดวงจิตอะไรอันประเสริฐนะ
จิตผู้ประเสริฐ
เหรอ
น่าจะตอนบวชนะคะสมสมนิตทุติธรรมโม
อันไหนเปิดเปิดเสียงหน่อยดิอะตอนตอนท้ายเมื่อกี้ที่ว่าจะบวชให้ผู้หญิงใช่ไหม
ผมไม่เคยขอผมไม่เคยขอร้อง
ไม่เขาที่ไม่
นะครับ
แล้วครั้งนี้
วัดวังงิ้ว
แล้วครั้งนี้จะบวชให้
ใช่ผมจะอยากขอโทษพี่เขาผมจะบวชให้ด้วยเป็นเคสนี้ ผมไม่อยาก ผมบวชที่วัดวังงิ้วชื่อผมสมนิตนึงเนตรทุติธรรมโมคือจิตผู้ประเสริฐถ้าแปลเป็น
เคยบวช
เคยบวชติธรรมโม
แต่ตอนนี้ก็จะบวชให้อีกนี่ฮะ
ค่ะ
แล้วเปิดภาพลุงตอนโดนจับด้วยเนี่ยนะนี่ปรากฏว่าวันนี้ต้องโดนดำเนินคดีเพราะทำให้ผู้หญิงเขาเสียหาย
อืม
ขณะที่เปิดสภาพตอนลุงร้องไห้เอาไว้สักนิดหนึ่งนะฮะเราไปเจอลูกสาวของลุงสมนิตคุณมณีรัตน์เราก็ถามเหมือนกันน้องนัตตี้นะฮะบอกน้องมันเป็นไปได้ยังไงอะพ่ออยากมีเมียเด็กขึ้นมาคือตัวน้องนัตตี้บอกว่าเรื่องที่พ่อไปบอกว่าเมียตั้งท้องหนูไม่ทราบเลยนะพี่เพราะหนูไม่ได้ติดต่อกับพ่อนานแล้วหนูก็ไม่สามารถยืนยันได้จริงหรือไม่จริงน้องไม่ได้เจอพ่อมาแปดปีด้วยความที่ตนเองเนี่ยไม่ได้ติดต่อพ่อมานานและในฐานะที่ตนเป็นลูก ก็อยากจะรู้ว่าพ่ออยู่ยังไงจังหวะที่ตึกถล่มตัวเองเห็นฟีดข่าวพ่อขึ้นมานั่งรอเมียท้องสี่เดือนทำไมเอ๊ะหน้าเหมือนพ่อเราจังเลยไปดูในข่าวใช่ไหมปรากฏใช่พ่อเราจริงๆพยายามตรวจสอบเนี่ยนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้น ลูกว่ายังไงอีกเม
คือคุณลูกบอกว่าก็พอเข้าไปดูไลฟ์สดก็เลยพยายามบอกว่าใครมีเบอร์ผู้ชายคนนี้เนี่ยให้มาหน่อยเพราะว่าเขาจำได้เป็นพ่อของเขาเองแล้วเขาก็บอกว่าตอนนั้นเนี่ยเห็นบอกว่ามีการรับบริจาคได้มา หนึ่งหมื่น แล้วก็ดูไลฟ์สดอยู่ บอกว่าสุดท้ายก็คืนเงินทั้งหมดไปแล้วนะเพราะมีเจ้าหน้าที่จับได้นะตอนนั้นว่าลุงน่ะไม่ได้มีเมียอยู่ด้านใน
และที่สังคมกำลังสงสัยว่าพ่อขี้เมาหลอกเอาเงินกินตังจนกลายเป็นประเด็นดราม่าตัวเองพยายามติดต่อไปยังคนที่บอกว่าเจอพ่อเพราะบางท่านก็บอกว่าเจอพ่ออยากจะขอคุยอยากจะได้ยินเสียงพ่อก่อนได้ไหมว่าความจริงมันเป็นยังไงสุดท้ายก็ยังติดต่อพ่อไม่ได้ใช่ไหม
อืม
จนกระทั่งเนี่ยเห็นพ่อมานั่งรอเมียเนี่ยนะฮะส่วนเรื่องบริจาคก็ไม่รู้ว่าเขารับบริจาคอะไรยังไงแต่เงินเนี่ยไม่ได้เข้ามาทางลูกอย่างแน่นอนเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับเห็นบอกว่าตอน ที่เกิดเรื่องเนี่ยจริงๆพ่อน่าจะหนีจากเขาไปใช่ไหมเมย์
ใช่เขาเหมือนกับว่าไม่ได้ติดต่อพ่อไม่ได้อยู่กันมาประมาณ เจ็ดแปด ปีแล้วแล้วก็พ่อเนี่ยหนีออกมาประมาณสี่ปีแล้วคราวนี้เนี่ยกลายเป็นว่าพอพ่อเนี่ยมีปัญหาเรื่องเงินบริจาคแล้วโดนกล่าวหาเป็นมิจฉาชีพก็เลยกลายเป็นว่าลูกสาวบอกเนี่ยจะกลายเป็นเขาเนี่ยร่วมร่างแหไปด้วยหรือเปล่าเขาเลยออกมาอธิบายขอความเป็นธรรมเขาไม่ได้ติดพ่อต่อพ่อมานานแล้วแล้วไม่รู้เรื่องเลย
เออ และยืนยันว่าตอนที่พ่อหนีมาพ่อติดเหล้า
ใช่ค่ะ
ไหนฟังเสียงลูกสาวหน่อยฮะ
ที่เขากำลังทำทำอยู่เขาต้องการอะไร แล้วเขาไปนั่งรอตรงนั้นสองสามวันเพื่ออะไรหนู
นั่งรออยู่ที่หน้างานที่ตึกถล่ม
ใช่ค่ะ หนูก็ไม่ทราบในเหตุผลตรงนี้ ในส่วนของเรื่องมิจฉาชีพหรือเงินบริจาคอะไรทางนี้หนู หนูไม่ทราบเลยว่าเขารับบริจาคกันทางไหน หรือว่ามีใครที่โอนเงินให้แกอะไรอย่างเงี้ย หนู หนูอยากเห็นหลักฐาน ว่าโอน
คุณผู้ชมครับขอตัดภาพไปที่สดณขนาดนี้หน่อยท่านรองนพสินกำลังแถลงชี้แจงอยู่อ่ะเปิดภาพคู่กับลุงด้วยอ่ะเปิดตัดเสียงขึ้นมา ดันสดขึ้นมาเลยฮะ
นะครับไม่เป็นความจริงก็เตือนสติน้องคนที่มอบเงินให้ไป หนึ่งหมื่น บาทก็ปรากฏว่าตำรวจก็ยืนอยู่ด้วยก็ได้เงินคืนมาแต่ความผิดในส่วนนี้นะครับเป็นความผิดฉ้อโกงเนี่ยสำเร็จแล้วนะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็ติดต่อพยายามติดต่อผู้เสียหายซึ่งคิดว่าจะมาที่โรงพักสนบางซื่อเพื่อดำเนินคดีแจ้งความเรื่องฉ้อโกงไปแต่ในส่วนของน้องนะครับได้รับความเสียหายนะครับตอนบ่ายนี้ได้รับเรื่องราวว่า ถูกแอบอ้างถูกกล่าวอ้างชื่อนะครับเป็นภรรยาของลุงนิดนะครับซึ่งในส่วนนี้นะครับในความรู้สึกของผู้เสียหายเองก็ว่าได้ผลกระทบกับตัวเองนะครับแล้วก็รู้สึกว่าถูกหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาเผยแพร่ออกไปนะครับและมีการนำเข้าเรื่องข้อมูลอันเป็นเท็จทางคอมพิวเตอร์ตามพรบคอมพิวเตอร์ด้วยนะครับจึงมาแจ้งความดำเนินคดีนะครับซึ่งตอนนี้พนักงานสอบสวนได้สอบสวนปากคำไว้นะครับตอนนี้ยังไม่เสร็จสิ้นนะครับจะสอบสวนต่อนะครับซึ่งจากการค้นตัวของลุงนิดนะครับก็พบบัตรนะครับ บริษัทแห่งหนึ่งนะครับ ก็ขออนุญาตว่าในกระเป๋ากางเกงด้านซ้ายของลุงนิดนะครับถามลุงแกแล้วนะครับก็พบว่านะครับบัตรดังกล่าวนี้เป็นบัตรของผู้เสียหายนะครับซึ่งผู้เสียหายยืนยันว่าได้คืนบัตรเป็นพนักงานเนี่ยกับทางบริษัทตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ซึ่งลุงนิดก็บอกว่าตนเองเจอนะครับอยู่แถวหน้าตึกนะครับบริษัทชาญอิสระนะครับแถวถนนลาดพร้าวก็ใกล้เคียงกับจุดเกิดเหตุจุดที่น้องเคยทำงานอยู่นะครับแล้วก็พกติดตัวตลอดแล้วก็อ้างว่า น้องไม้นี่แหละคือภรรยาซึ่งไม่ใช่ข้อเท็จจริงนะครับ
คุณผู้ชมครับแสดงว่าเก็บบัตรได้
อืม
นี่ฮะอ้าวล่าสุดมันไม่จบเท่านี้สิโดนขุดต่อมันมีคลิปอะไรนะที่เขาจับโป๊ะ
คือเหมือนกับว่าลุงเนี่ยไปบอกว่าทางด้านน้องไม้เนี่ยภรรยาเนี่ยท้องสี่เดือนหายใช่ไหมคะปรากฏเจ้าหน้าที่ไปเช็คชื่อมาไม่มีชื่อของคุณกรวิภาหรือน้องไม้อยู่ในรายชื่อคนทำงานก็เลยจับโป๊ะลุงได้นะตอนนั้นแล้วก็บอกให้เอาเงินเนี่ยคืนคุณอันโอกิที่มาบริจาค หนึ่งหมื่น บาทไป
อ๋อ มันมีคลิปใช่ไหม
ค่ะ
อ๋อที่ลุงยอมคืนเพราะเขาจับได้
ใช่
อ๋อเนี่ยเหรอนี่นี่นี่ไง คุณผู้ชมครับคือเรื่องนี้มันน่าสนใจตรงไหนรู้ไหมสุดท้ายเนี่ยอ่าไม่เป็นไรเดี๋ยวกลับไปที่ภาพตอนลุงโดนเค้นเมื่อกี้อีกรอบหนึ่งซ้ายมือเปลี่ยนภาพก่อนกลับไปที่ภาพเมื่อกี้นี้ ประเด็นก็คือคุณผู้ชมฮะกลายเป็นว่าเรื่องของลุงที่มันแสบสุดก็คือลุงพูดตั้งแต่วันแรกว่าเมียลุง
อืม
แล้วพอวันที่สองเขาบอกมันไม่มีในระบบชื่อนี้ที่ติดอยู่ในตึกลุงก็ยังยันว่าเมียลุง่
ใช่ ใช
จนน้องก็ต้องแจ้งจับและล่าสุดอันโอกิเซียนพระ โดนแหกตาเพราะแกอยากจะมาช่วยแกนั่งดูข่าวแกสงสารใช่ไหมแกเลยมามอบเงินให้สุดท้ายตอนที่ไปเค้นแกเนี่ยคือไอ้เรื่องนี้มันน่าสนใจตรงนี้เฮ้ยถ้าเรามีมิจฉาชีพแบบนี้แต่นี่ผมไม่ได้ว่าลุงนะเออมีแต่คนเขาสงสัยแต่ลุงบอกว่าไม่ได้มิจฉาชีพแล้วลุงก็คืนเงินไปแล้วแต่ประเด็นลุงย้ำแบบนี้แล้วลุงร้องไห้ไง
ค่ะ ใช่ ค่ะ
เพราะเรื่องลุงเนี่ยมันชวนให้คนอยากบริจาคให้
อืม
ล่าสุดเราไปเจออันโอกิใช่ไหมคนที่เสียไปหมื่นหนึ่งสุดท้ายเล่าย่อๆเลยเขาได้เงินคืนอย่างอัน
ใช่ค่ะ ใช่ ได้คืนแล้วค่ะก็คือวันแรกเนี่ยที่คุณอังเข้าไปไลฟ์สดเนื่องจากเขาจะเอาของเข้าไปช่วยทางด้านพี่ๆกู้ภัยเป็นกำลังใจให้ไปเจอลุงลุงก็บอกว่ายังไม่เจอเมียท้องปรากฏว่าทางด้านวันที่สองคุณอั๋นเข้าไปอีกไปเจอลุงคราวนี้สงสารกำลังไลฟ์สดอยู่ใช่คนเพื่อนที่อยู่ในไลฟ์สดก็เลยบอกว่าคุณอั๋นฝากเอาเงินให้ลุง
เจอสองวันเลย
ห้าพัน คุณอั๋นก็เลยอาสมทบอีก ห้าพัน เป็นหมื่นหนึ่งเพราะสงสารลุงที่มานั่งรอเมียแล้วนั่งร้องไห้
นี่น้องพนักงานใช่ไหม
หลังจากนั้นค่ะปรากฏว่าพอได้หมื่นหนึ่งไปปั๊บสักพักเจ้าหน้าที่ของไซต์งานเอามาบอกว่าลุงชื่อภรรยาลุงกรวิภาไม่ได้อยู่ในชื่อที่หายไปในไซต์งานของสตงนะลุงสร้างเรื่องขึ้นหรือเปล่าจับโป๊ะได้ตามคลิปเมื่อกี้ก็เลยกลายเป็นเจ้าหน้าที่เนี่ยให้ลุงเนี่ยคืนเงิน หนึ่งหมื่น บาทให้กับคุณอั๋นเลยคุณอั๋นก็เลยได้เงินคืนตั้งแต่ตอนนั้นแล้วซึ่งคุณอั๋นเนี่ยบอกว่าอย่างนี้ค่ะมันโป๊ะเพราะอย่างนี้ลุงบอกว่าเนี่ยก่อนที่ตึกจะโยกเนี่ยเมียลุงโทรมาบอกนะว่าทางด้านของ
อ่า
หนูเนี่ยอยู่ในตึกแต่มาจับโป๊ะได้อ้าวลูกสาวบอกลุงไม่มีโทรศัพท์แล้วลุงเอาโทรศัพท์ที่ไหนไปคุยกับเมียสองอีกโป๊ะหนึ่งเมียผมทำงานอยู่ชั้นสี่ที่เป็นโซนออฟฟิศปรากฏไปถามคนที่รอดและทำงานอยู่นั้นเขาบอกว่าพี่ชั้นสี่มันไม่มีโซนออฟฟิศมันเป็นลานโล่งออฟฟิศมันอยู่ด้านหลังก็เลยโป๊ะไปหมดเลยค่ะ
เออ เออ อ่า
กดว่าไปเจอลุง เห็นลุงเขานั่งอยู่ตรงในที่เกิดเหตุอะ ลุงเขานั่งหน้าเศร้าๆเราก็เลยไปถามลุงลุงมาจากไหนอ่าลุงมีญาติอยู่ข้างในใช่ไหมลุงก็เลยบอกว่าอ่าภรรยาลุงอยู่ข้างใน ท้องสี่เดือน อ่าอยู่ชั้นสี่ท้องสี่เดือนเราสงสารมากฟังแล้วหดหู่มากก็เลยบอกลุงเป็นกำลังใจให้ลุงนะลุงใจเย็นๆนะลุงภรรยาของลุงต้องปลอดภัยแน่นอนก็ให้กำลังใจแก วันแรก ก็กลับบ้านมาวันที่สองผมก็ไปอีกก็ไปเจอลุงอีก <coughs> แล้วผมไลฟ์สดอยู่ ผมเลยถามลุง เป็นไงลุงเจอภรรยาลุงเจอภรรยาลุงหรือยังลุงบอกว่า <coughs> ยังไม่เจอภรรยายังหาไม่เจอเลยก็นั่งคุยไปคุยมาก็สงสารเขาก็แบบเขาดูเศร้าๆอ่ะนะอ่าแล้วทีนี้ผมไลฟ์สดอยู่ทีนี้เพื่อนผมอ่ะ <coughs> ในไลฟ์สดอ่ะก็บอกว่าคุณอั๋นอ่ารบกวนอ่าเอาเงินให้คุณลุงห้าพัน
อืม
ผมก็เลยหยิบเงินในกระเป๋าให้คุณลุง
เพื่อน
ห้าพันใช่
เพื่อนคุณอ่านที่
อ่าเพื่อนในทีม
อ๋อเพื่อนในทีมอ๋อโอเค
ก็เลย
อ่านี่และขวามือนี่คือบรรยากาศน้องนะฮะแล้วเผชิญหน้าอยู่กับลุงนะฮะอ่าเปิดเต็มจอได้เลยจ้ะนี่มีเสียงไม้ดันขึ้นมานี่ตอนสดๆนะฮะขนาดนี้
น้องออกมาตั้งแต่ปีหกสองอันนี้มันหกแปดอะค่ะหกปี อยากรู้ว่า มัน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 หลุดออกมาได้ยังไง
ขอตรวจสอบ
ได้ค่ะ
หรือว่าลุงเขาไปเก็บได้ตอนไหนครับ
ใช่
เดี๋ยวนะน้องออกปีหกสอง
ใช่ เขาบอกว่าเขาเก็บได้ปีที่แล้ว
เขาอาจจะทิ้งหรือเปล่า
เอาแหละเอาประมาณนี้จบครับคุณผู้ชมฮะ